รักเมื่อถูกหลอกลวงน้ำตาแทบลวงแทบหล่น นี่แหละคนกอดชนความหวังที่หล่น ได้น้องอ่อนบอกได้เอาไม่เดินหนีนะ มาบอก ไปลงเก่งสีตองโอ้ยตาลายอีกแล้ว ลืมลา เสียงดวงไปถึงซาอุยกมือสาธุหมดหน้าหมดไร เกือบจบไปตายเกือบจะไม่ได้ กลับมา โดนหลอกเอาน้ำลายไหลแล้วเนี่ย แต่ ตา บอกกับพี่ขอบคุณครับโอ้ย ระวังปากพี่จะขึ้นผื่นนะครับข้างล่างได้ล้างนะ ผม คือ เรื่องเกือบจะดีขึ้นความหวังสดชื่น มีน้อย ซึ้งแล้วผมน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่สนใจ คอ เป็นเพราะหนุ่มนายร้อยมาจอดเก่งคอ ทุกคืน โอ้โห ไม่น่าเชื่อยาดองแก้วสองแก้วทำเพี้ยนขนาดนี้ได้ สวัสดีจ้าโต๊ะหลังสุด สวัสดีครับ เสียงดวงไปถึงซาอุยกมือสาธุหมดหน้าหมดใจ ไปเลยลูกไปเลยไปเลย เดี๋ยวจะไม่เหยียบกันเองแล้ว โดนหลอกเอาไปลอยแพ้ หน้าใจแท้ โอ้ ลืมนั่นโอ้ จุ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 ลืมน้อย สิ่งรักเมื่อถูกหักหลังพี่เองต้องนั่งคม คืนโอ้เดินเก่งไม่ไหวไม่ไหว ความหวังสดชื่น ที่น้อย ซึ้งแล้ว ได้โอ้โห ไม่สนใจ คอย เป็นเพราะโรงนายร้อยมาจอดเองคอ ทุกคืนไปลุกขึ้นเวทีเราทะลุเป้าแล้ว เอามานี่กับลูกไปแล้ว ทำไมเดินหนีเนี่ยเห็นได้ชัดอย่างนี้ เอาแล้วครับ กินน้ำก่อนได้เลยลูกเอาจัดไป เต็มๆเลยโอ้โห โอ้โหวันนี้ขอบพระคุณมาก ยังมีการจับของขวัญอีกไหมครับ ยังมีการแจกของขวัญใช่ไหมครับ เป้าก็ยังสงสัยอยู่ทุกปีทุกปีของปีใหม่ประเทศไทยของเรา สงสัยว่าทำไม ทุกๆปีใหม่จะต้องมีการจับแจกของขวัญ ทำไมเขาไม่เคยคิดจะแจกของเรียมบ้าง